เอามามามา เอาถ้วยมาเลยลูกเอ้ย วันนี้นะคะเอากี่ก้อน
สองสามก้อนได้เลยครับ
สองสามก็เป็นห้านะสอง
สี่สี่แล้วกันครับ
สี่สี่ก้อน
เกี๊ยวของใครเนี่ย
โอ้ยเกี๊ยวของคุณนองชาชาชา
โอ้ย นี่กินเลยโหน่งมาแล้วนี่ สุดยอดเลยเกี๊ยวบะหมี่ของโหน่งเนี่ยในขั้วซอกโลกเนี่ยไม่มีใครเกินเขาหรอก อร่อยมาก
แต่ว่าน้ำซุปน่ะมันน้อยไป
ไม่เป็นไรก็อัดเที่ยวหน้า
ของเขาน่ะมันซุปกะโหลกแมวแต่ของเรานี่ซุปกะโหลกหมาผสมกันน่าจะกินได้
ก็น้ำซุปของมันนั่นแหละ
เออ
ต้องต่อแถวนะครับต้องต่อแถวไหม
ต่อแถวครับ
ต่อไปข้างหลังไปข้างหลังก็อย่าใช้เส้นนะคะ
ต่อแถวครับ
เอามาจากเอาสมัยมาซอยสมัยยืนเบ้าอยู่หัน
อันนี้บะหมี่หรือยาระบายครับ
บะหมี่ครับ
เออถ้าใครปวดท้องไม่ระบายดีก็กินของบะหมี่เกี๊ยวโหน่ง
ของ
อุ้ยตื่นมานี่
เส้นนุ่มไหมครับเส้น
เส้นนุ่มนะครับมีบางคนนะครับคุณเท่งบอกว่าเส้นของเขาเนี่ย
เครื่องปรุงอยู่ตรงนี้
เส้นเป็นไงครับ
เส้นเขาบอกเอาไปผูกคอตายว่าเส้นมันแข็งมากอันนี้คุณเท่งพูดนะครับแต่ที่จริงแล้วมันนุ่มอยู่แล้ว แล้วก็บางท่านคิดว่าเอ๊ะรถเสียแบตหมดเอาเส้นนี้นะครับไปลากรถได้เพราะมันเหนียวแข็งมากอันนี้คนเขาคิดไปอย่างนั้นแต่ที่จริงไม่ใช่ครับของเขามันนุ่ม
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
คิดเอง
คิดไปเองครับผม
จะกินถึงพรุ่งนี้เลยเหรอ
หลายแล้วผมใส่หลายไปแล้วนะคนอื่นไม่ได้กินแล้ว
ของดี หากินยากนะเนี่ย
โอ้ชอบกิน
กินไม่ยากเราไปนครนายกก็ได้กินแล้ว
ไปดิไปไหมตอนนี้
คุณโหน่งเนี่ยค้าขายดีครับคนรักลูกรักเมียคน
มา
รักเมียคนเดียวเนี่ยเมียก็เจริญขอบคุณนะโหน่ง
ตอนนี้ตักเองเลยนะคะมาเลยมาเลยเรียงมาเลยตักเองเลยมา
โอเคครับ เอาคนถ่ายมากินเลยคนถ่ายมาเลย
ตาทอ
คนถ่ายมา
หยุดแล้ว
มา เอามาปรุงมาปรุงเลยมาปรุงตรงนี้ มา สุดยอด
อันนี้ เอ้าปลาเขียวมาเนี่ยอ๋อแม่นพี่นัทนี่หว่า
พี่นัท
ก็เดี๋ยวจะเล่นได้ชอบ
โอ้อย่างว่า ดีกว่า
ไม่ปรุงเหรอ